ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง ขอนำเสนอผลการดำเนินงานเพื่อรับการประเมินคัดเลือก สาขาบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เขต ประเภทข้าราชการดีเด่น ประจำปี 2566 ที่ต้องมีผลงานภายใน 1 ปีงบประมาณ ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2565 ถึง 30 กันยายน 2566 ราย นาย Prasitchai thongpon ตำแหน่งครู ด้วยความยินดียิ่ง ตอนที่ 1 ข้อมูลทั่วไป นาย Prasitchai thongpon ตำแหน่งครู สังกัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้จังหวัดยโสธร ระดับการศึกษา ปริญญาตรี วุฒิการศึกษา วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชา สัตวศาสตร์ สถาบันการศึกษา มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สถานที่ทำงาน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร หน้าที่ที่รับผิดชอบ จัดกิจกรรมการเรียนการสอนนักศึกษาการศึกษาขั้นพื้นฐาน ทำหน้าที่รับผิดชอบ ดูแล กำกับ ติดตาม และปฏิบัติภารกิจ ดังนี้ หัวหน้ากลุ่มงาน งานจัดการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย เจ้าหน้าที่งานอำนวยการ งานพัสดุ งานควบคุมภายใน งานแผนงานและโครงการ งานนิเทศภายใน และประเมินผลประกันคุณภาพการศึกษา อายุราชการ 3 ปี 5 เดือน ตอนที่ 2 ข้อมูลการประเมิน ด้านที่ 1 การมีวินัย คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติตนในการปฏิบัติงานอย่างเคร่งครัด ตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมาย ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย และจรรยาบรรณอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต จัดการเรียนการสอนอย่างเต็มที่ เต็มเวลา และเต็มศักยภาพของการปฏิบัติงาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างในเรื่องการลงเวลา การมาทำงาน รักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี พัฒนาบุคลิกภาพ เพื่อให้เหมาะสมกับการเป็นข้าราชการครู โดยแต่งกายสะอาด สุภาพ เรียบร้อย และเหมาะสมกับกาลเทศะ ตามวิถีประชาธิปไตย และเป็นบุคคลที่มีความกระตือรือร้นที่จะเข้ามีส่วนร่วมในการอบรม หรือร่วมกิจกรรมกับนักศึกษา ประชาชนในชุมชนอย่างสม่ำเสมอ ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ส่งเสริมกิจกรรมโครงการให้ผู้เรียนร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อีกทั้งยังเป็นครูต้นแบบด้านการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สกร.อำเภอค้อวัง เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรักและศรัทธาในวิชาชีพ บริหารงานด้วยความสุจริต โปร่งใส มีคุณธรรมต่อเพื่อนร่วมงานทุกคน มีการพัฒนาความรู้ ความสามารถ เพื่อพัฒนาตนเองให้สามารถบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์ต่อราชการ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 ประเภทข้าราชการครูดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปี 2565 รางวัลผู้บริหารสถานศึกษา โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดสารเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ประจำปีการศึกษา 2565 จากศึกษาธิการจังหวัดยโสธร มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ ความสามารถของผู้เรียนอยู่เสมอ โดยการวางแผนการจัดการเรียนการสอน ยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติ และมีความหลากหลาย สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ ใช้ห้องเรียนออนไลน์ครูประสิทธิ์ชัย และนำผลมาแก้ปัญหางานวิจัยในชั้นเรียน ด้านที่ 2 ผลการปฏิบัติงาน เชิงปริมาณ การจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย มีจำนวนผู้เรียน ผู้รับบริการที่ดำเนินการของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอค้อวัง จำนวนผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้รับบริการการศึกษาต่อเนื่อง ผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย รวมทั้งสิ้น 4,388 คน นักศึกษาประจำกลุ่มครู Prasitchai thongpon ภาคเรียนละ 30 คน การส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารงานทั่วไป ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่งแต่งตั้งให้ข้าราชการและบุคลากรทางการศึกษา รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน.อำเภอ ในสังกัดจังหวัดยโสธร คำสั่งสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดยโสธร ที่ 144/2565 ลงวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2565 การส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาวิชาการ ปีงบประมาณ 2566 จัดกระบวนการเรียนการสอน และได้บันทึกหลังสอน พบปัญหาที่ต้องพัฒนาผู้เรียน จึงได้จัดทำวิจัยในชั้นเรียน ในระดับประถมศึกษา เรื่องการแก้ปัญหาการอ่านสะกดคำ เพื่อแก้ไขปัญหานักศึกษาที่ขาดทักษะการอ่าน และไม่ได้รับการส่งเสริมอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถอ่านคำถูกได้และแม่นยำ มีการส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาภาคีเครือข่ายจำนวนไม่น้อยกว่า 10 ครั้ง เชิงคุณภาพ การจัดและส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย ข้าพเจ้ามีค่าเฉลี่ย NNET ของผู้เรียนที่รับผิดชอบในปีการศึกษาที่ผ่านมาจำนวน 1 ราย ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีค่าเฉลี่ยที่ 42.00 มากกว่าค่าเป้าหมายขั้นสูงระดับประเทศที่ 40.54 การศึกษาต่อเนื่อง มีความพึงพอใจของผู้รับบริการร้อยละ 100 ของผู้รับบริการมีความพึงพอใจและนำความรู้ที่ได้ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ผู้เรียนที่เห็นเป็นประจักษ์ในพื้นที่มีทักษะในการประกอบอาชีพที่เป็นตัวอย่างที่ดีจำนวน 30 คน การศึกษาตามอัธยาศัย รายงานสรุปผลการประเมินความพึงพอใจ มีความพึงพอใจต่อการจัดการศึกษาตามอัธยาศัยระดับดีขึ้นไป ได้ร้อยละ 89.78 การส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาวิชาการ มีการพัฒนาผู้เรียนหลายด้านและต่อเนื่อง ซึ่งสอดคล้องกับคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยมีการออกแบบโมเดลการจัดกระบวนการเรียนการสอน DPDC โมเดล การส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาภาคีเครือข่ายให้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา มีกระบวนการในการส่งเสริมสนับสนุนภาคีเครือข่าย มีการ MOU ระหว่างหน่วยงาน เช่น วัดฟ้าห่วนใต้ โรงเรียนในเขตอำเภอค้อวัง สาธารณสุข วิสาหกิจชุมชน ตอนที่ 3 ผลงานที่ประสบความสำเร็จ ห้องเรียนออนไลน์โดยใช้กระบวนการบริหารอย่างมีคุณภาพ KWS Model การพัฒนาผู้เรียนตามความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหา ความต้องการของบุคคลที่อยู่นอกระบบโรงเรียน เพื่อแสดงพัฒนาการ ความก้าวหน้า และความสำเร็จทางการศึกษาของผู้เรียน ดังนั้นเพื่อให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น จึงได้ดำเนินการจัดทำนวัตกรรมทางการศึกษาเรื่อง ห้องเรียนออนไลน์โดยใช้กระบวนการบริหารอย่างมีคุณภาพ KWS Model เพื่อส่งเสริมการยกผลสัมฤทธิ์ให้ผู้เรียน และการมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ขั้นตอนการดำเนินงาน ดำเนินการโดยใช้กระบวนการบริหารอย่างมีคุณภาพ KWS Model ขั้นที่ 1 วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาเป็นรายคน ขั้นที่ 2 แสวงหา ปรับปรุง พัฒนา ขั้นที่ 3 ขั้นทดลองใช้นวัตกรรม ขั้นที่ 4 ขั้นประเมินความก้าวหน้า ขั้นที่ 5 การรายงานผลและสะท้อนกลับ เป็นการสะท้อนความคิดให้ครูได้ข้อสรุปในการพัฒนา และปรับปรุงการเรียนการสอนได้เอง รายงานข้อมูลเพื่อนำมาสรุปเป็นผลการดำเนินงาน ความสำเร็จที่เป็นจุดเด่นและการเผยแพร่ 1. ทราบถึงปัญหาของนักศึกษา และการจัดการเรียนการสอนที่ทันต่อยุคสมัย 2. ผู้เรียนได้รับความสะดวกในการเข้าถึงการเรียนการสอน 3. เป็นวิทยากรโครงการพัฒนาทักษะดิจิทัล ด้วยโปรแกรม Movavi โปรแกรม Canva และระบบเสมือนจริง Metaverse สำนักงาน สกร.จังหวัดยโสธร นำลิงก์ QR Code เผยแพร่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้